สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ We Shoot Steel Ball นะครับ คลิปนี้ก็จะมาส่งยางกับลูกค้านะครับผม ตัวนี้เป็นยางสูตร ที จี สิบห้าขีดสาม นะครับ ลูกค้าสั่งเข้ามา ห้า คู่นะฮะ เป็นยางพร้อมยิงนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นยางนิยมสำหรับเพจผมนะ เป็นยางสูตรที่ใช้ยิงในท่าทาบแก้มนะครับ คือสูตรอื่นก็มีนะครับ ยางที่ใช้ยิงในท่าทาบแก้มที่เป็นยางสูตรเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสามสูตรนะครับ แล้วก็จะมียางที่ใช้ยิงในท่าหลังหูอีกนะครับ อย่างละสามสูตรเหมือนกันนะครับผม คือไม่ใช่ว่ามีแค่ ที จี สิบห้าขีดสาม ตัวนี้ตัวเดียวนะ ไม่ใช่ มีหลายตัวนะครับ คือให้เลือกตามที่ผมแจ้งไว้ในรูปอะครับ ถ้าเป็น ที จี อ่า สิบเจ็ดขีดหนึ่ง นะครับผม อ่า ขีดหนึ่งเนี่ยมันจะสำหรับมือใหม่นะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่ามันไม่แรงนะครับ มันแรงในตัวของมันเองนะครับ มันเป็นยางสูตรนะครับ เขาตัดมาให้มันแรงอยู่แล้ว แต่ว่าที่บอกว่าสำหรับมือใหม่ก็เพราะว่ายางมันอ่อนที่สุดในสูตรที่ผมเอามาขายเท่านั้นเองนะครับผม คือมือใหม่น่าจะเล่นได้นะครับ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับผม ก็ถ้าสนใจก็ทักมาแล้วกันเนาะ มีหลายสูตรให้เลือกเล่นนะครับผม ก็สนใจก็ติดต่อมาที่เพจ We Shoot Steel Ball นะครับผม